สวัสดีครับ ผมนายมงคล จันทหมุดแผนกอิเล็กทรอนิกส์ ปวส1วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายวงจร Regulator ปรับค่าไล่กันนะครับ ครับผมและนี่ก็จะเป็นวงจร Regulator แบบปรับค่าได้นะครับผม โดยใช้ IC LMS 17 นะครับผมนี่นะครับผมโดยใช้ IC ตัวนี้นะครับผมในวงจร ตัวนี้นะครับผมก็จะ มีอุปกรณ์ดังนี้นะครับ ก็จะมีหม้อแปลงนะครับผม ในตรงนี้นะครับผมจะเป็นหม้อแปลงหรือ transformer นะครับ อาจจะเป็นแบบไม่มี center tap นะครับผมก็คือเป็นไฟ AC เข้ามานะครับ ส่วนไดโอด4ตัวนี้นะผมจะเป็นส่วนของวงจร bridge นะครับผมคือวงจร rectify นะครับผม ซึ่งในส่วนนี้นะผมจะเป็นการแปลงไฟจาก AC นะผมให้เป็น DC นะครับ หรือจากกระแสสลับให้เป็นกระแสตรงนั่นเองครับผม ใน ส่วนนี้ก็จะเป็น capacitor นะผมก็จะมี สองตัวนะครับผม capacitor เราจะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ มีหน้าที่นะครับผมใช้สำหรับกรองกระแสนะผมก็คือจะกรองกระแสตรงนี้นะผมกรองกระแสให้เรียบนั่นเองนะครับ ก็จะมาผ่านตัวIC นะครับผมตัวนี้จะเป็น IC 317นะครับผม ในตอนที่ผมอ่านตรงนี้ไปตอนแรกนะผมดูเป็นเลข 3 เป็นตัว S นะผมต้องขออภัยทีนะผมที่พูดผิดนะผมก็จะเป็น IC LM ครับผม317 นะครับ ก็จะมาผ่านตัวนี้นะผมก็จะเป็นตัว IC นะผม LM 317นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นค่าของ R1 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับผม ตัวต้านทานปรับค่าได้ ในตรงนี้นะผมC ตรงนี้นะผมอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น กรองกระแสอีกครั้งหนึ่งนะผม ก็จะมากรองกระแสที่ C ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะออกมาเป็น output นะผมออกมาเป็น output ตรงนี้นะครับ ส่วนรูปตรงนี้นะผมรูปตรงนี้จะเป็นรูปลักษณะของ ไดโอด bridge นะผมก็คือเป็นตัวนี้นะผมในตัวนี้นะผม เราก็จะทำมานะผมให้เป็นอุปกรณ์ ชิ้นเดียวนะผมก็คือจะเป็น หน้าตาประมาณนี้นะผมก็คือไดโอด bridge นะผม ส่วนตัวนี้นะผมจะเป็นตัวของ IC นะผมก็คือ IC LM 317นะครับผม ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ IC LM 317ก็จะมีขา1 2 3นะครับ ขา1 2 3นะครับผมก็จะเป็น ขานี้จะเป็นขาที่ 1 ขาที่ 2 ขาที่ 3 นะครับ ก็จะ ขาที่ 1 นะครับผมก็จะเป็น adjust นะครับ เป็น adjust นะครับผมก็คือตัวนี้นะผม ตรงนี้นะผมจะเป็นขาที่ 1 นะครับผมของ IC นะผมก็จะเป็น adjust นะผมส่วนขาที่ 2 นะผมก็จะเป็น VO นะผมก็คือตัวนี้นะผม VO ตัวนี้ ส่วนขาที่ 3 ก็จะเป็น V in นะผมก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นมี adjust มี VO มี V in นะผมมี 3 ขานะครับผมของ วงจร ของ ลักษณะของ IC นะครับ ต่อไปนะผมเราจะมา คำนวณดูนะผม คำนวณนะครับ แต่วันนี้นะผมจะ เป็นตัวอย่างการคำนวณนะผมก็คือผมคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมา อธิบายการคำนวณให้ฟังนะผมก็คือจะอธิบายเป็นตัวอย่างนะครับ ในตัวนี้นะผมจะเป็นสูตรนะผมเป็นสูตรในการหานะครับ ก็จะมีเป็นวงจรนะผมก็จะเป็นวงจรที่เขียนใหม่นะผมก็จะเป็นการออกแบบวงจรเบื้องต้นนะผมของวงจรLM317 นะครับ ก็จะเป็นสูตรการคำนวณหาค่า R หาค่า I ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นสูตรประมาณนี้นะผม ในตรงนี้นะผมก็จะเป็นสูตรที่1นะผมก็คือจะเป็นสมการที่ 1 นั่นเองนะผม ในตัวนี้นะผมจะเป็นสูตรที่1นะครับ สูตรในการหานะครับผมส่วนสูตรที่2นะครับ สูตรที่ 2 มาได้ยังไงนะผมก็คือจะมาจากตรงนี้นะผมก็คือมาจากVR 1นะบวกด้วย VR 2นะผม แล้วก็ เนี่ยก็จะเท่ากับI ref คูณ R นะครับผมI ref คูณด้วย R นะครับบวกด้วย I ref คูณด้วย R 2นะครับผมตรงตัวนี้จะเป็น I ref คูณด้วย R 1นะครับผมตรงนี้ก็เป็น I ref คูณด้วย R 2นะครับแล้วก็จะเป็นบวกด้วยนะครับผม แล้วก็จะบวกกับ I adjust นะครับผม R 2นะครับผม ก็จะเท่ากับนะครับผม ก็จะเป็นเท่ากับ I ref นะครับผมคูณด้วย R 1บวก R 2นะครับผม R 1บวก R 2บวกด้วย I adjust นะครับผม คูณ R 2นะครับ I adjust แล้วก็ ส่วน V out ตัวนี้นะผมเราก็จะเอาเป็นสูตรตัวนี้นะครับ ลงมาตรงนี้นะผม เราก็จะเอาเป็นสูตรจากตัวนี้ลงมาที่V out ตัวนี้นะผมแล้วก็จะ เป็นR1 นะบวกด้วย R2 นะครับผม วงเล็บนะครับผมบวกด้วย I adjust R2 นะครับบวกด้วย I adjust R2 ก็คือ AD นะครับผมก็จะเป็น I adjust นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น R2 นะครับ ก็จะเท่ากับV ref นะครับผมV ref ก็จะ 1 บวกด้วย R2 ส่วนด้วย R1 นะครับผมวงเล็บบวกด้วย I adjust นะครับผม R2 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสูตรนะผมก็จะเป็น V out นะผมเท่ากับ 2.1.25 โวลต์นะผมR1 บวก ไม่ใช่1บวก R2 ส่วน R1 นะผมบวกด้วย I adjust R2 นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสูตรในตรงนี้นะครับ ส่วน V out ตรงนี้นะครับผม V out เท่ากับ 1.25 โวลต์นะผมก็คือค่าในตัวนี้นะผมก็คือ 1.25 โวลต์1บวก R2 ส่วนด้วย R1 นะผมเท่ากับบวกด้วย I adjust R2 นะผมก็จะมีค่าเท่ากับ 1.25 โวลต์นะครับ1บวก R2 ส่วนด้วย R1 นะผมบวกด้วย 0 นะผมI adjust ของเราจะเป็น 0 นะผม V แล้วก็จะมาเท่ากับ V out นะผมส่วนด้วยค่า ส่วนด้วย 1.25 โวลต์นะผมเท่ากับ1บวก R2 ส่วน R1 นะครับR2 ส่วน R1 นะผมก็จะมีค่าเท่ากับV out ส่วนด้วย 1.25 โวลต์นะผม ลบด้วย 1 นะครับ เราจะมาย้ายในตรงนี้นะผมจากบวกนะผมก็จะมากลายเป็นลบนะผมก็จะมาลบกับ 1 นะครับ สูตรใน สูตรหา R นะผมก็คือจะมี R2 กับ R1 นะผมสูตรหา R2 จะเท่ากับ VO ส่วนด้วย 1.25 โวลต์นะผมลบด้วย 1 นะครับ คูณด้วย R1 นะครับ ส่วน R1 นะผมสูตรในการหา R1 1.25 โวลต์นะผม 1.25 คูณ R2 นะผมส่วนด้วย VO ลบด้วย 1.25 โวลต์นะครับอันนี้ก็จะเป็นสูตรในการหานะครับ R นะครับอาจจะเป็นสูตรในการหา R1 กับ R2 นะครับ ต่อไปนะครับในตรงนี้นะผมจะเป็น พลังงานที่เสียไปนะผมจาก IC LM 317นะผมในตรงนี้นะผมจะเป็นพลังงานที่เสียไปนะครับผมก็คือพลังงานที่สูญเสียนั่นเองนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสูตรนะผมสูตรในการหาพลังงานที่เสียไปของ IC ตัวนี้นะครับผมก็คือ IC LM 317นะผมสูตรในการหานะผมก็จะเท่ากับpower นะผมpower เรานะครับ Power loss นะครับผมก็จะเท่ากับนะครับเท่ากับ V in นะครับผมลบด้วย V out นะครับผมแล้วก็ ตรงนี้นะผมV in ลบด้วย V out นะครับ คูณด้วย I out นะครับผมคูณด้วย I out นะครับmax นะครับผม คูณด้วย I out max นะครับ ในตรงนี้นะครับผม อาจจะเป็นการสูญเสียพลังงานของไดโอดนะครับผมไดโอด1ตัวนะครับVF นะผมจะเป็นค่าเท่ากับ 0.7 นะผมVF ก็จะเป็นค่าเท่ากับ 0.7 นะครับ 0.7 ในที่นี้นะผมจะเป็นค่าของแรงดันที่ตกคร่อมตัวไดโอดนะครับ ส่วนตัวนี้นะผมจะเป็นการสูญเสียพลังงานของไดโอด2ตัวนะครับผม ก็จะเท่ากับ2คูณด้วย VF นะครับผม VF ของเราก็คือ 0.7 นะครับผม คูณด้วย imax นะครับผมimax ตรงนี้จะเป็น ก็จะคูณด้วย imax นะครับ ในส่วนนี้นะผมก็จะเป็นการสูญเสียของไดโอดในจุดนี้นะผมก็คือไดโอด bridge นะผม rectify นะครับผมก็จะเป็นการสูญเสียในตรงนี้นะผม การสูญเสียไดโอดนะผมไดโอด bridge นะผมหรือไดโอดวงจร rectify นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการคำนวณนะผมหาค่า R1 หาค่า R2 นะครับผมว่ามันจะ ได้มาแบบไหนนะผม เดี๋ยวผมจะทำเป็น วิธีนะผมเป็นตัวอย่างนะครับผมก็คือในวันนี้นะผมจะไม่ได้มาแบบถ่ายเป็นคำนวณนะผมเดี๋ยวผมจะมาถ่ายเป็นการอธิบายนะผมเป็นเชิงอธิบายนะผมเป็นตัวอย่างนะผมตัวอย่างการคำนวณนั่นเองนะถ้าผมคำนวณนะครับผมก็คือมาจากกินเวลาไปเยอะนะผมก็เลยตัดปัญหา ก็คือมาคำนวณแล้วมาอธิบายครั้งเดียวนะผมก็คือให้ได้ใจความมากที่สุดนะผมว่าการคำนวณสูตรการคำนวณของเราเป็นแบบไหนบ้างนะครับ ในการคำนวณในวันนี้นะผมก็จะมีวงจรนะผมวงจร IC นะผมวงจร IC LM 317นะผมก็จะเป็นวงจรก็จะมี V in มี V out นะผมแล้วก็จะมี C1 มี C2 นะครับผมก็คือตัว capacitor นะครับผม C1 C2 แล้วก็จะมี R1 มี R2 นะครับผม แล้วก็จะมี การหาค่านะครับผมการหาค่า I นะครับผม ก็จะมีค่า I ref ค่า I ต่างๆนะผมเดี๋ยวในวันนี้นะผมนะผมจะมาอธิบายในการคำนวณหาค่านะผมว่ามันได้มาแบบไหนนะผมเดี๋ยวผมจะมาคำนวณกันนะครับ สูตรการคำนวณก็จะเหมือนเดิมนะผมก็จะเป็น R2 ส่วน R1 นะผมเท่ากับ VO ส่วนด้วย 1.25 นะผมที่ผมอธิบายไปหน้าที่แล้วนะผมVO ส่วนด้วย 1.25 ลบด้วย 1 นะผมลบ 1 นะครับ ก็จะเท่ากับ V ไม่ใช่R2 ส่วน R1 R2 ส่วน R1 ค่าของ VO นะผมก็จะเท่ากับ 12 โวลต์นะผมแล้วก็ใส่ค่าของ VO เข้าไปนะผมก็จะเป็น 12 โวลต์ส่วนด้วย 1.25 นะผมลบด้วย 1 นะครับ ก็จะเท่ากับ 10 นะผม ก็จะเท่ากับ 10 ลบด้วย 1 นะผม12 ส่วน 1.25 นะผมก็จะเท่ากับ 10 นะผมลบด้วย 1 นะครับก็จะเหลืออยู่ 9 นะผม 9 ส่วน 1 นะครับ9 ส่วน 1 R2 ส่วน R1 ก็จะเท่ากับ 9 ส่วน 1 นะผมแต่ถ้านะผมถ้า R1 นะผมเท่ากับ 240 โอห์มนะครับผมR2 เท่ากับ R2 เท่ากับ 9 นะครับผมคูณ R1 นะครับคูณ R1 ก็จะเท่ากับ 2,160 โอห์มนะครับผมหรือ R2 เท่ากับ หรือเท่ากับนะผม 2.2 K โอห์มนั่นเองนะครับผมส่วน I ref นะครับผม การหาค่า I ref นะครับผมก็จะเท่ากับ V ref นะครับผมส่วนด้วย R1 นะครับผมเท่ากับ แล้วก็ใส่ค่าของI ref เข้าไปเลย V ref เข้าไปเลยนะครับผมก็จะเท่ากับ 1.25 นะครับผม 1.25 โวลต์ส่วนด้วยค่าของ R1 ก็คือ 240 โอห์มนะผมค่าของ R1 240 โอห์มก็จะเท่ากับ 0.0052 นะผมคูณด้วย 10 ยกกำลัง 3 นะผมเราจะแปลงให้เป็นมิลลินะผมก็คือ การแปลงให้เป็นมิลลิก็คือคูณด้วย 10 ยกกำลังลบ 3 นะครับก็จะเป็นเท่ากับ 5.2 มิลลิแอมนะครับผมตัว A ตรงนี้ก็จะเป็นแอมนะผมก็จะเป็นมิลลิแอมนะครับ ส่วน V out นะผม V out ก็จะเท่ากับ 1.25 โวลต์นะผม1บวก R2 ส่วน R1 นะครับนะก็จะเท่ากับ 1.25 โวลต์บวก วงเล็บนะผม1บวก200 20,000 2,200 นะผมก็คือค่าของ R2 นะผม 2,200 ส่วนด้วยค่าของ R1 ก็คือ 240 นะครับผมก็จะเท่ากับ 12 นะผม 12.45 โวลต์นะผมก็คือแล้วก็ บวกลบคูณหารในจุดนี้มาแล้วนะครับผมก็จะเท่ากับ 12.45 โวลต์นะครับผม ส่วน P ตัวนี้นะครับผมจะเท่ากับ C ตัวนี้นะผมก็จะเป็น power นะครับผมก็คือหรือพลังงานที่สูญเสียไปของ ตัว IC ตัวนี้นะผมที่ผมอธิบายไปหน้าที่แล้วก็คือเป็นตัว power ที่ เป็นพลังงานที่สูญเสียไปนะครับผมจาก IC นะครับผม สูตรในการหานะครับก็จะเป็นวงเล็บ V in ลบด้วย V out นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัววงเล็บนะครับ V in ลบด้วย V out นะครับผม คูณด้วย I out max นะครับผมคูณด้วย I out max นะครับ แล้วก็แทนค่าเข้าไปเลยนะครับผมก็คือ V in 24 โวลต์นะครับผมV out นะครับผม V out ก็คือ ลบด้วย V out นะครับผมก็คือ 12.45 นะครับผม คูณด้วย 1 นะครับผมคูณด้วย 1 ตัวนี้นะครับผม ก็จะเท่ากับ 11.55 วัตต์นะครับผมก็คือ 11.55 วัตต์นะครับผม 11.55 วัตต์นะครับ ส่วนต่อมาครับผม ต่อไปจะเป็นการคำนวณหาค่า พลังงานที่สูญเสียจากไดโอดนะครับผม ก็จะเป็นสูตรในตรงนี้นะผม ก็จะเป็นสูตรในตรงนี้ก็จะเป็น VF นะครับผมVF คูณด้วย max นะครับผมimax นะครับผมก็คือ VF ของเรานะผมก็จะมีค่าเท่ากับ 0.7 นะผมที่ผมอธิบายไปหน้าที่แล้วก็คือ VF เท่ากับ 0.7 นะผมคูณด้วย ค่าของ imax นะผมก็คือ 1 นะผมก็จะเป็น 0.7 คูณ 1 นะผมก็จะเท่ากับ 0.7 วัตต์นะครับ ส่วน การคำนวณนะผมหาค่าพลังงานที่สูญเสียไปของไดโอดทั้ง 2 ตัวนะผมก็คือ 2 นะผม2คูณด้วยVF นะผมVF คูณด้วย imax นะครับผมก็คือ2คูณ 0.7 คูณ 1 นะครับก็จะเท่ากับ 1.4 วัตต์นะครับผมก็จะเท่ากับ 1.4 วัตต์นะครับผมสรุปนะผมสรุปค่าที่ได้นะครับผมค่าที่เราคำนวณได้นะครับก็คือ สรุป R1 นะครับผมค่าของ R1 ก็จะได้เท่ากับ 240 โอห์มนะครับผมค่าของ R2 ก็จะเท่ากับ 2.2 K โอห์มนะครับผมค่าของI ref นะครับผม I ref ก็จะเท่ากับ 5.2 มิลลิแอมนะครับผม ส่วน V out นะผมก็จะเท่ากับ 12.45 โวลต์นะผมส่วนค่า P นะผมก็คือค่าของpower นะผมค่าพลังงานที่สูญเสียไปของIC นะผมค่าของพลังงานที่สูญเสียไปของ IC LM 317นะผมก็จะเท่ากับ 11.55 วัตต์นะผมส่วนพลังงานที่สูญเสียไปของ R ของ ไดโอด1ตัวนะผมก็จะเท่ากับ 0.7 วัตต์นะผมส่วนพลังงานที่สูญเสียไปของไดโอด2ตัวนะผมก็คือก็จะเท่ากับ 1.4 วัตต์นั่นเองนะผมก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับวิธีการหาค่านะผมค่า R นะผมค่า V ref นะผมค่า V ค่า IF I ref นะผมแล้วก็ค่า V out ค่า power นะผมพลังงานที่สูญเสียก็จะประมาณนี้นะผมถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมหรือ ถ้ามีข้อสอบถามก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ข้างล่างคลิปเลยนะครับหรือถ้า ใครที่ไม่เข้าใจจริงๆก็สามารถไปดูคลิปของอาจารย์วิสารปุญญาได้นะครับผมก็คือคลิปนี้เราก็จะอ้างอิงมาจากคลิปของอาจารย์วิสารปุญญานะครับ ก็จะประมาณนี้นะผมถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้